รักนี้…เจ้าสาวไม่ตั้งใจ วันแต่งงานที่ควรเป็นวันที่สวยงามที่สุด กลับกลายเป็นวันที่หัวใจของเธอแตกสลาย เพราะคนรักทรยศต่อความเชื่อใจ และเพื่อนสนิทก็แทงข้างหลังไม่ต่างกัน แต่ฟ้าก็ไม่ได้ใจร้ายเกินไป เพราะโชคชะตาได้นำพาเธอมาเจอกับชายแปลกหน้า ที่จะกลายเป็นรักครั้งใหม่ที่เธอไม่เคยคาดฝัน เสียงเพลงบรรเลงแผ่วเบาในห้องจัดเลี้ยงสุดหรูของโรงแรม แสงไฟระยิบระยับสะท้อนชุดแต่งงานสีขาวบริสุทธิ์ที่เธอสวมอยู่ วันนี้ฉันจะได้เป็นเจ้าสาวแล้ว เสียงกระซิบเบาๆของพาย ดังในใจขณะยิ้มบางๆให้กับภาพสะท้อนในกระจก ชุดแต่งงานสวยราวเจ้าหญิง ผมถูกรวบเป็นทรงเกล้าหรู เครื่องประดับระยิบระยับเหมือนดวงดาว แต่หัวใจของเธอกำลังจะถูกบดขยี้ในอีกไม่กี่นาทีถัดมา พาย เธอควรเห็นสิ่งนี้ เสียงของช่างแต่งหน้าคนหนึ่งดังขึ้นอย่างสั่นเครือ ก่อนจะยื่นโทรศัพท์ให้ ในจอคือภาพสดจากห้องแต่งตัวของเจ้าบ่าว ภาคิน ชายที่เธอรักและกำลังจะใช้ชีวิตร่วมกันกำลังกอดจูบกับมีน เพื่อนสนิทที่สุดของเธอเอง โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน เสียงเพลง เสียงคนคุยกัน กลายเป็นเพียงเสียงขาวโพลนในหัว ไม่นะ เธอกระซิบ น้ำตาร่วงเผาะ ไม่รอให้ใครพูดอะไร พายถอดมงกุฎออก แล้ววิ่งพรวดออกจากห้องแต่งตัวในชุดเจ้าสาวเต็มยศ ฝนโปรยบางบนีพอดี รองเท้าส้นสูงกระแทกพื้นถนนดังเปียกแฉะ ทำไมต้องเป็นวันนี้ ทำไมต้องเป็นคนที่ฉันรัก เธอเดินลอยๆไปตามถนนยามค่ำ ท่ามกลางสายฝน รอยแต่งหน้าเปื้อนน้ำตาเหมือนเจ้าสาวที่หลุดมาจากหนังดราม่า พายไม่รู้จะไปไหน เธอเพียงแค่หนีออกมาให้ไกลที่สุด ขณะที่สัญญาณไฟถนนเปลี่ยนเป็นสีแดง รถยนต์หรูสีดำสนิทคันหนึ่งแล่นมาอย่างรวดเร็ว เสียงเบรกลั่น ปัง พายล้มลงกับพื้น ไม่ใช่เพราะรถชนตรงๆ แต่เพราะเธอสะดุดขอบถนนล้มไปก่อน เสียงประตูรถเปิดออก คุณเป็นอะไรไหม เสียงทุ้มต่ำแต่ชัดถ้อยชัดคำดังขึ้น ชายร่างสูงในชุดสูทเข้มวิ่งเข้ามา เขาคือที ซี อี โอ หนุ่ม เจ้าของบริษัทเทคโนโลยีที่ใครๆก็เรียกว่า ปีศาจเยือกแข็ง เพราะไม่เคยสนใจใครนอกจากงาน แต่ในวินาทีนั้น หัวใจเขากลับเต้นแรงเมื่อเห็นหญิงสาวในชุดแต่งงานเปียกฝนอยู่ตรงหน้า เฮ้ย อย่าหลับนะ ทีประคองเธอขึ้น น้ำฝนไหลจากผมเธอเปื้อนสูทเขาจนชุ่ม แต่เขากลับไม่สนใจเลยแม้แต่นิดเดียว ดวงตากลมโตของเธอพร่ามัวก่อนจะหมดสติไปในอ้อมแขนของเขา เสียงนาฬิกาปลุกแผ่วเบาปลุกเธอจากความมืด พายลืมตาขึ้นช้าๆ แล้วพบว่าตัวเองนอนอยู่บนเตียงนุ่มในห้องที่ตกแต่งอย่างหรูหรา นี่ ที่ไหนกัน เสียงประตูเปิดออก ชายร่างสูงเดินเข้ามาพร้อมผ้าขนหนูและยา คุณฟื้นแล้ว เขาพูดเรียบๆ แต่แววตากลับเต็มไปด้วยความเป็นห่วง ฉัน ฉันอยู่ที่ไหน เธอพยายามขยับตัว เพนท์เฮาส์ของผม คุณเกือบโดนรถชน ทีตอบพลางยื่นแก้วน้ำมาให้ ดื่มก่อน เธอรับมาอย่างงงๆ แต่หัวใจกลับสั่นเมื่อสบตาเขาใกล้ๆ นี่มันเหมือนฉากในซีรีส์ที่เธอเคยแอบดูในคืนเหงาเลย ขอบคุณนะคะที่ช่วยไว้ เธอพูดเสียงเบา แล้วเจ้าสาวอย่างคุณมาทำอะไรเร่ร่อนกลางฝนคนเดียว ทีถามตรงๆด้วยน้ำเสียงจริงจัง ดวงตาของเธอไหววูบ น้ำตาคลอทันทีที่เขาพูดคำว่าเจ้าสาว เพราะเจ้าบ่าวอยู่กับเพื่อนสนิทของฉันค่ะ บรรยากาศเงียบลงครู่หนึ่ง ทีมองใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเสียใจนั้น แล้วรู้สึกเหมือนหัวใจถูกกระตุกบางอย่าง เขาไม่ได้ตั้งใจจะสงสาร แต่กลับรู้สึกอยากปกป้อง งั้นก็ถือว่าโชคดีที่คุณหนีออกมา ไม่งั้นคุณคงได้แต่งกับคนเลวๆไปแล้ว คำพูดของเขาเรียบง่ายแต่กลับอบอุ่น พายเงยหน้ามองเขาแล้วหัวเราะทั้งน้ำตาเป็นครั้งแรกหลังเจ็บช้ำ หลังจากคืนนั้น ชีวิตของพายก็พัวพันกับทีอย่างเลี่ยงเลี่ยงไม่ได้ เขาเสนอให้เธอพักอยู่ที่นี่ชั่วคราว จนกว่าคุณจะหาที่ไปได้ หรือจนกว่าคุณจะยิ้มได้อีกครั้ง ในตอนแรกพายลังเล แต่ก็ไม่มีที่ไป เธอจึงจำใจอยู่ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความใกล้ชิด ทีเป็นคนเงียบขรึมพูดน้อย แต่ดูแลเธอเงียบๆ ทั้งอาหาร เสื้อผ้า ยา และแม้แต่รอยยิ้มเล็กๆ ที่เขาแอบส่งให้เธอบางครั้ง โดยไม่รู้ตัว ส่วนพาย เจ้าสาวที่เคยเป็นคนอ่อนแอ กลับเริ่มยิ้มได้อีกครั้งเพราะเขา แต่ในขณะเดียวกัน พาคินและมีนก็เริ่มตามหาเธอ เพราะงานแต่งที่พังไม่เป็นท่ากำลังกลายเป็นข่าวใหญ่ในโลกออนไลน์ ค่ำวันหนึ่ง ทั้งสองไปเดินเล่นริมแม่น้ำด้วยกัน ทีเห็นพายยิ้มอย่างมีความสุขเป็นครั้งแรก ขอบคุณนะคะ ที่ทำให้ฉันรู้ว่ายังมีวันที่หัวใจเต้นแรงได้อีกครั้ง ทีสบตาเธออย่างนิ่งงัน ก่อนจะพูดประโยคที่ทำให้หัวใจของเธอแทบหยุดเต้น ไม่ใช่เพราะโลกสวยหรอก แต่เพราะเธอทำให้ผมอยากปกป้อง ใบหน้าของเธอร้อนเผา แววตาของเขาจริงจัง ไม่ได้พูดเล่นเลยแม้แต่นิดเดียว ขณะที่ความสัมพันธ์เริ่มสุกงอม ภาคีและนินก็ปรากฏตัวหน้าคอนโดของคี พาย กลับมาหาฉันเถอะ ผมขอโอกาส พาย เราเป็นเพื่อนกันนะ แต่เธอไม่ได้เป็นผู้หญิงคนเดิมอีกแล้ว พวกนายทำลายวันสำคัญของฉัน แล้วตอนนี้จะมาพูดว่าขอโอกาสหรอ ทีก้าวออกมายืนอยู่ข้างเธออย่างมั่นคง จับมือเธอแน่น เธอไม่ต้องกลับไปที่ไหนทั้งนั้น เพราะตอนนี้เธอมีผมแล้ว หนึ่งปีต่อมา พายืนอยู่หน้ากระจกอีกครั้งในชุดเจ้าสาว แต่ครั้งนี้น้ำตาของเธอไม่ใช่เพราะความเสียใจอีกแล้ว พร้อมไหม เสียงทุ้มผมทีดังขึ้นเบื้องหลัง เธอหันกลับไปมองคนที่ยืนอยู่ตรงนั้น คนที่เคยเจอกันด้วยอุบัติเหตุ แต่กลับกลายเป็นโชคชะตาของชีวิต พร้อมแล้ว พร้อมจะเป็นเจ้าสาวของคุณ เสียงดนตรีแผ่วเบาดังขึ้นเหมือนวันนั้น แต่ครั้งนี้เธอยิ้มทั้งหัวใจ บางครั้งรักแท้ไม่ได้มาพร้อมช่อดอกไม้ แต่มาในวันที่เราร้องไห้ที่สุด